กล้วยปิ้งราดน้ำกะทิโบราณจ้า
ยกยังไง
ค่ะเบเบ้ก็มาเจอกล้วยปิ้งแบบโบราณน้ำกะทินะคะ ที่หน้าราชภัฏกาญจนบุรีค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูบรรยากาศการทำกล้วยปิ้งด้านในเลยจ้า อันนี้ยังไม่ได้ปิ้งนะคะ
ใช่ยังไม่ได้ปิ้ง
นะคะ อันนี้พิกัดขายอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่หน้าราชภัฏนะคะ
หน้าราชภัฏนี่แหละที่เดียว
อ๋อ
มีอีกที่หนึ่งก็จะไปเมโมเรียนลูกสาวก็จะไปขายที่เมโมเรียนกับไทยออสจากคณะเล่โรงพยาบาลสินแพทย์เขาเปลี่ยนเป็นสินแพทย์
ค่ะ ค่ะ จ้า
เออ
อันนี้ร้านชื่อร้านกล้วยปิ้งอะไรคะ
กล้วยปิ้งน้องจูน
ร้านกล้วยปิ้งน้องจูนนะคะพิกัดที่หน้าราชภัฏนะคะ
จ้ะ ไม่ได้ใส่ชื่อลงไป
ใครสนใจก็แวะมาทานได้นะคะ มาซื้อได้ค่ะเป็นกล้วยปิ้งแบบโบราณนะคะ
มาทานได้นะจ๊ะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีการทำกล้วยปิ้งนะคะ
กล้วยย่างโบราณ
กล้วยย่างแบบโบราณค่ะ
กล้วยปิ้งโบราณกล้วยย่างโบราณนี่แหละลูก
กล้วยปิ้งโบราณนะคะ
น้ำกะทิโบราณ
อ๋อ อันนี้เป็นแบบน้ำกะทิโบราณ
เป็นแบบน้ำกะทิโบราณ มีน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดน้ำตาลปี๊บน้ำตาลทรายแดงแล้วก็มีเกลือมีใบเตยมีอะไรพวกนี้ลูก
ค่ะ จ้า
โบราณโบราณนี่แหละ
อ่า อันนี้เขาใช้กล้วยอะไรคะ
กล้วยน้ำว้าลูก
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าดีที่สุด
ค่ะ
กล้วยอื่นก็กล้วยหักมงหักมุกก็ยากหรอกคนไม่นิยม
อืม
กล้วยน้ำว้าไทยๆเรานี่แหละลูก ยายให้หนูฟรีๆ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้ยายให้หนู
วันนี้คุณยายให้ด้วยนะคะ
โปรโมทให้ยายโปรโมทให้ยาย
<laughs>
อ่ะอันนี้ยายให้หนูนะ
ขอบคุณค่ะคุณยาย
ยายให้หนูอันนี้ยายให้หนูจ้า
ค่ะ พี่น้องมากินอัน กล้วยปิ้งราดน้ำกะทิโบราณจ้า